สวัสดีค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart นะคะ รับซ่อมเครื่องกดน้ำหวานนะคะ รุ่น 2 โถ 3 โถ 4 โถนะคะ แล้วก็เครื่องทำสเลอปี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเช็คเครื่องนะคะ ซ่อมเครื่องให้ลูกค้านะคะ เป็นเครื่องสเลอปี้มีรุ่น 2 โถ 3 โถ รับซ่อมทั้งของจีน อิตาลีนะคะ ของรุ่นไหนรับซ่อมหมดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ เครื่องมีปัญหานะคะ ไม่เย็นไม่เป็นเกล็ดมอเตอร์ไม่หมุนนะคะ สามารถนำเครื่องมาซ่อมที่ Moncoolmart ได้นะคะ รุ่น 1 โถก็รับซ่อมนะคะ 1 โถ 2 โถ 3 โถนะคะ เครื่องสเลอปี้ จีน อิตาลีรับหมดนะคะ มีทั้งบริการขายเช่าแล้วก็รับซ่อมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สอบถามได้ที่เบอร์ 02-5432343 นะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart ค่ะ